โอ้ยล็อกโม่มึงต่อยเป็นหรือเปล่า
โอ้ย
มึงมึงเข้ามาเอางี้เป็ดเป็ด
อ่าอ่าอ่าว่ามา
หนึ่งหนึ่งกับกูถ้าใครแพ้โดนลงคลิปมึงเอาไหมมึงกล้าไหม
เอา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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดือดไปพี่ล็อกเดือดไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮียแล้วเอาแล้วเว้ย
ฉันไม่รู้หรอกรักเป็นไงมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือเปล่า
อุ้ย เข่าเต้ย
อาจจะเพราะไม่เคยรักใคร
อุ้ย
ไม่แสดงออกแค่ระแวงมากไป
ชิบหายแล้วไง
กลัวใครเขาจะทำร้ายใจ
ชิบหายแล้วไงสกอร์เดิมเลย
ฉันเอง มันผิดที่ฉันใช่ไหม
ร้อยเป็ด
เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไปมันเปลี่ยนความรู้สึกข้างในแค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเคย จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่มที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเชี่ยมันตัวไหนกันวะ
ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจไปให้ใคร
โอ้สกอร์เดิมเลย
แค่อยากมองนานๆ
โอ้ยเป็ด
โอ้โดน
แบบไม่ละ
ไอ้เป็ดโดนไอ้เป็ด
เฮีย
สายตา
โดนกู
แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ
จบแล้ว
แค่ต้องการให้ยิ้มบ่อยๆรอยยิ้มเธอเหมือนดวงด้าวดวงดาว
โอ้โดนล็อกโม่ไอ้เฮียเอ ย
สว่างสวัยมันช่าง
อุ้ย
โอ้โหเตะได้ทีไอ้เป็ดจบเป็ด
สวยงาม เมื่อได้พบเธอโลกก็เปลี่ยนไป
อุ้ยโอ้โดน
มันเปลี่ยนความรู้สึกข้างในแค่อยากให้เธอได้เก็บใจไว้ถึงจะไม่คุ้นเค
โอ้ อุ้ยที่ล็อกโม่กลับมาโดนแม่งเลยว่ะไอ้เฮีย
ย จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่ม
โอ้โห
โอ้โดนไอ้เฮีย
ที่ใคร ให้เธอทั้งหัวใจ
เรียบร้อยเป
ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา
็ด
แค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ I do anything for you, won't take nothing for granted. When you're feeling down, just stand there, I promise to make you happy. You are my heart, you are my soul. ขอบคุณที่มาตอนนี้ One day you'll be big, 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 big. One day you'll be strong, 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 strong. And until you gone, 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 gone.
อุ้ย
จะรอตรงนี้เพื่อเธอเสมอไป จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่มที่ใคร
อุ้ย
ให้เธอทั้งหัวใจ
ร้อยเป็ด อุ้ย
ก็จะพิเศษพิเศษ
โอ้ย
ร้อย
จน
เฮีย
เป็ด
ไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตาแค่ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ จบที่เธอแล้วฉันจะไม่เริ่มที่ใคร
อุ้ย
ให้เธอทั้งหัวใจ ก็จะพิเศษพิเศษจนไม่เหลือใจไปให้ใครแค่อยากมองนานๆแบบไม่ละสายตา
อุ้ย โอ้โอ้ผัก
ขอให้เธอรับรู้ความรู้สึกและจะรักแค่
โอ้ผักไอ้เหี้ยเอ้ยน้องชาย
ร้อย
เธอคนเดียวก็พอ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย กูกูจะยัดไอ้เหี้ย